สวัสดีครับผมธฤติ ประสานสอน รองเลขาธิการสภาการศึกษากระทรวงศึกษาธิการในนามของประธานอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสามต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งครับที่ทางคณะผู้บริหารครูและบุคลากรได้ให้โอกาสคณะอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้มาปฏิบัติหน้าที่ องค์คณะบุคคลในการร่วมด้วยช่วยกันในการบริหารต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสามท่านยอดรักบุรวัฒน์นะครับและก็คณะที่ได้กรุณาเสนอชื่อผมเป็นประธานอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของเขตเรานะครับแล้วก็เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในฐานะประธานกคศก็ได้ลงนามแต่งตั้งอกคศทั้ง สองร้อยสี่สิบห้า เขตทั้งประถมและมัธยมซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสามก็ต้องกราบขอบพระคุณและก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งแล้วก็เมื่อวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาก็มีการสัมมนาปฐมนิเทศชี้แจงทำความเข้าใจในการขับเคลื่อนงานอกคศของทุกเขตพื้นที่ซึ่งท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบมีความมุ่งหวังตั้งใจอย่างยิ่งที่จะให้การขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการภายใต้นโยบายเรียนดีมีความสุขเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและคุณภาพโดยเฉพาะในเรื่องของการบริหารงานบุคคลท่านบอกว่าต้องยึดหลักธรรมาภิบาลโปร่งใสตรวจสอบได้เที่ยงตรงและยุติธรรมโดยเฉพาะความถูกต้องนั้นท่านให้ยึดกฎหมายระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆที่ออกมาบังคับใช้และสิ่งหนึ่งก็คือถูกต้องในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมซึ่งจะเป็นสิ่งที่จะทำให้การบริหารงานบุคคลเป็นไปอย่างดีและก็มีประสิทธิภาพในส่วนของท่านรองศาสตราจารย์ดรประวิตรเอราวัณท่านก็ฝากว่าอกคศจะต้องสร้างความเชื่อมั่น ในการบริหารงานบุคคลของครูและบุคลากรทุกเขตพื้นที่ให้ได้รับการยอมรับทั้งภายในของ แต่ละเขตพื้นที่กันเองรวมทั้งสังคมสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นให้ได้เพราะมันจะเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชนทั้งในแวดวงครูของเราและสังคมภายนอกที่จับจ้องจับตาดูการบริหารงานบุคคลภาพเก่าๆที่เป็นสิ่งไม่ดีไม่งามจะต้องไม่เกิดขึ้นในส่วนที่สองก็คือในเรื่องของการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆเข้ามาใช้ในการบริหารจัดการการบริหารงานองค์คณะบุคคลซึ่งขณะนี้ในส่วนของสำนักงานกคศ ก็ได้นำระบบ ที อาร์ เอส ที เอ็ม เอส ดี พี เอ แอล เอ็ม เอส และอะไรต่างๆมาใช้ในการบริหารจัดการครูเพื่อให้เกิดความรวดเร็วเกิดความโปร่งใสและอีกส่วนหนึ่งที่ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประวิตรเอราวัณในฐานะของ ผู้รักษาการเลขานุการของกคศท่านก็ฝากย้ำในเรื่องของการน้อมนำพระบรมราโชวาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในหลวงรัชกาลที่เก้าที่พระราชทานแก่ครูไปสู่การปฏิบัติซึ่ง พระบรมราโชวาทนั้นมีว่าอย่างนี้นะครับถ้าครูไม่ห่วงประโยชน์ที่ควรจะห่วงหันไปห่วงอำนาจห่วงตำแหน่งห่วงสิทธิ์และห่วงรายได้กันมากๆเข้าแล้วจะเอาจิตใจที่ไหนมาห่วงความรู้ความดีความเจริญของเด็ก ความห่วงในสิ่งเหล่านั้นก็จะค่อยๆบั่นทอน ทำลายความเป็นครูไปจนหมดสิ้น จะไม่มีอะไรเหลือไว้ พอที่ตัวเองจะภาคภูมิใจหรือผูกใจใครไว้ได้ ความเป็นครูก็จะไม่มีค่าเหลืออยู่ ให้เป็นที่เคารพบูชาอีกต่อไปขอให้ท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาผู้บริหารครูและบุคลากรทุกตำแหน่งได้น้อมนำพระบรมราโชวาทนี้ไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมเพราะครูเราคือแม่พิมพ์ครูเราคือคนที่จะเป็นคนต้นแบบต่อการประพฤติปฏิบัติในการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆนะครับก็ในส่วนของกับผมเองนะครับขออนุญาตกราบเรียนว่าในการปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานั้นผมมีองค์คณะ นะครับที่ผ่านการแต่งตั้งประกอบไปด้วยทั้งหมด สิบเอ็ด ท่านด้วยกันนะครับก็มีผู้แทนในส่วนของผู้แทนกสจท่านผู้อำนวยการสงวนบุตรดีนะครับแล้วก็ผู้แทนนายอำเภอก็ท่านนายอำเภอสรชายคลองยุทธนะครับแล้วก็ผู้แทนกคศก็ท่านผู้อำนวยการบุญเหลงเจริญลอยและนอกจากนั้นยังมีผู้ทรงคุณวุฒิอีกสามท่านท่านผู้อำนวยการสถาพรพิมพกันก็เป็นผู้แทนผู้ทรงคุณวุฒิด้านงานบริหารงานบุคคลท่านทนายเสน่ห์บุญศรีก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมายท่านผู้อำนวยการภูวดลชัยชนะก็เป็นผู้ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการศึกษานะครับนอกจากนั้นยังมีตัวแทนของพวกเราที่เป็นตัวแทนผู้บริหารก็ท่านผู้อำนวยการทัศนีทองเทพแล้วก็ผู้แทนครูก็ท่านคุณครูแมนสันร่มเย็นแล้วก็ยังมีผู้แทนข้าราชการบุคลากรทางการศึกษาท่านพันจ่าโทสุภกฤษชัยยะโอชะแล้วก็ยังมีเลขานุการโดยตำแหน่งก็คือท่านผู้อำนวยการยอดรักบุรวัฒน์แล้วก็มีผู้ช่วย เลขานุการอีกสองท่านก็คือทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาณตอนนี้มอบหมายให้ท่านรองจิรพงษ์แข็งแรงเป็นผู้กำกับดูแลกลุ่มบริหารงานบุคคลก็มาเป็นผู้ช่วยเลขานุการแล้วก็ท่านผู้อำนวยการปรียาพรธารบุตร นะครับเป็นผู้ช่วยเลขานุการอีกท่านหนึ่งทั้งสิบเอ็ดท่านพวกเราจะทำงานภายใต้แนวทางที่ท่านมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มอบไว้จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน จับมือไว้แล้วไปด้วยกันเพื่อสร้างความเชื่อมั่นเชื่อถือในเรื่องของคุณภาพประสิทธิภาพของการบริหารงานบุคคลของพวกเราและในโอกาสที่พบกันและก็เป็นวันโอกาสที่จะใกล้วันปีใหม่ของไทยในโอกาสนี้ผมขออาราธนาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราเคารพนับถือตลอดจนครอบครัวเคารพนับถือโปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านและครอบครัวตลอดจนครูบุคลากรนักเรียนในสถานศึกษาในครอบครัวของท่านจงมีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงจงมีสุขภาพกายใจที่เข้มแข็งปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเรียบร้อยราบรื่นอย่าได้มีปัญหาและอุปสรรคนำมาซึ่งความสำเร็จในสิ่งที่คิดดีทำดีปฏิบัติดีให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชีวิตราชการในห้วงสงกรานต์เดินทางไปไหนมาไหนก็ให้เดินทางไปโดยสวัสดิภาพปลอดภัยเดินทางกลับมาด้วยความโชคดีมีชัยขอให้ทุกท่านสุขกายสุขใจรวยรวยเฮงเฮงปังปังครับ